สวัสดีค่ะ
มื้อนี้
พ่อแม่พี่น้องจ้ะ
มื้อนี้ใส่แว่นตา ถือปืนมาคุ้มพ่อแม่พี่น้อง
มือปืนโลกพระจันทร์ตอนนี้กันนะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
มามามาไว้จะยิงกับผู้บ่าวพ่อแม่พี่น้อง
ผู้บ่าวมื้อนี้มาอาบแดด
ปั่นจักรยานแตกสะซาดสะซาดอยู่พ่อแม่พี่น้อง
บักซีดาบักซีดามาอาบแดดมาเก็บมาเนี่ยพี่น้องมาเก็บบักซีดาไปกินนะเด้อ
เอากระสอบปุ๋ยมาใส่เอาถุงเอาถุงถุงกระสอบปานพ่อแม่พี่น้อง
สอบปุ๋ยมาใส่พ่อแม่พี่น้อง ถ้าบ่เกรงใจสิทายสาดให้เบิ่งบ่ได้ย่านเขาด่า
ก็ใส่กระรถพุ่มพวงมาหลุดพ่อแม่พี่น้อง
แม่นสิเอาจังไดก็เอามาพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิให้พี่จอยแล้วอันเด็ดไปให้เด้อใส่ถุงลอยน้ำไปนี่ล่ะถ้าหับเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยว จับผูกขาไว้คือขาเขียด
เขาสิมาเฮ็ดหยังกับเอื้อยมื้อนี้
เอาสิมาเก็บผู้ชายโอ้มาแมนจ้ะผักโหม
สิมาเก็บผักโหม
ฝรั่ง
ฝรั่งตัวผู้ซื้อหยังก่อนที่เอื้อยเพิ่นส่งมาให้อัน
ชักจำไม่ได้
จำบ่ได้เอาก็เอาซื้อนี่ละกันนะเอาซื้อผักผักโหมฝรั่งนี่ละ
เอาซื้อแบบพี่กับน้องตั้งพ่อแม่พี่น้อง
ตั้งแล้วก็เก็บกิน
ตั้งแล้วก็เก็บจนแปลน
ไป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 เก็บผักมวนๆนะ
ไปพ่อแม่พี่น้อง
นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องผักผักโหมอันนั้นผักโหมไอ้ฝรั่งอยู่ริมทะเลงามกว่าเก่าเนาะเอ่ยเนาะ
โอ้ย
ขอบอกนะจ้าว่าแซ่บมากพ่อแม่พี่น้องเราแซ่บแห้งเราแซ่บคักแซ่บแน่
แม่ของพ่อแม่พี่น้อง หมูอันเฮ็ดหมูกระทะโอ้
แซ่บ แมน
ย
กินหมูกระทะมื้อนั้นเนาะเอ่ยเนาะสะใส่สะใส่
โอ้ยคักแน่พี่น้อง
สุดยอดเลย
ตอนแรกทำเป็นฮีบ่อยาก
ทำเป็นยิง
พอประเทศพ่อได้กินผู้ชายผู้หญิงฉันไม่เอาแล้วก็พูดแล้วไง
แมน
ฉันจะไม่เอาผู้หญิง
<laughs> ไปเก็บอีกเถอะเอื้อย
ต่อไปนี้ฉันจะเอาแต่ผู้ชาย <laughs> พ่อแม่พี่น้องจ๋า
นี่อุ้ยอ่อนค่ะพี่น้องเอ้ย
ปวดขาหนาวพ่อแม่พี่น้องไปไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันไปเบิ่งสาดไปจังน้อยแล้วก็สิกันสิพาไปกระตาพ่อแม่ยังกับพี่น้อง
สุดยอด มันคือสีอันเอื้อยมื้อนี้ผักคือสีเป็นสีบ่ค่อยอันนี้
ถอดแว่นตาที่ล่ะ
เอาบ่ <laughs> ห่วยบ่ได้แท้ใส่แว่นตาเห็นอยู่เว้าหยอกซื่อๆพี่น้องจ๋า
พักคือเป็นเสียนบ่ค่อยบ่ตรงบ่จ้า
อัน เราบ่ค่อยแจ่มปานใดแล้วเป็นสีมืดๆที่ไหนได้ใส่แว่นตาอุ้ยจะแม่นฟินพี่น้องเอ้ยสีเอิ้นว่าแทนผักบุ้งก็ได้เนาะเอ้ยเนาะ
ไปจ้าไปถอดแว่นตาหน่อย แม่น
เราจะแม่นเราแสบสุดยอดอีหลีเลย
อันนี้ก็เตรียม
มามาเดี๋ยวสีสีผ้าเด็ด
สิดีก็เตรียม
มาเดี๋ยวสิตั้งกล่องนั่งฟินฟินมื้อนี้
เบิ่งตาตาทางเพิ่นพ่อแม่พี่น้องจ้า
ฮะได้มุมแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พูดนะ มาเด้อมาเด้อมาเก็บผักผักโหม ผักโหมหรือว่าผักขมกับคล้ายๆกันนั่นแหละเพราะมีพ่อแม่พี่น้องอันเพิ่นอยู่ในกรุงเทพเพิ่นว่าผักโหมบ่เคยได้ยินบ้านแพทย์เพิ่นเอิ้นผักโหม
ผักขมบ้านพี่เอิ้นผักขม
แมนผักโหมผักโหมมันสิเป็นต้นลำใหญ่ๆขึ้นนะแม่พี่น้องล่ะผักโขมมันสิเป็นยอดน้อยๆ เนาะ แต่ว่าเพิ่นก็อยู่ในตระกูลเดียวกันนั่นแหละจ้ะภาษาฝรั่งเขาเอิ้นว่า
ว่าเลือกเอาไปต้มกระทะพ่อแม่พี่น้องเลย
spinach ออกเสียงถือหรือบ่ถือก็ไปแปลเอาเองเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อันมื้อนี้เก็บไปแล้วแต่ที่มื้อหน้าสิเฮ็ดอันนั้นเพิ่นจะเฮ็ดเป็นอาหาร
ฟินคักพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดเป็นอาหารแบบอาหารฝรั่งจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าคุณแล้วเขาสิโซ่ฝีมืออาหารฝรั่งได้งวดหน้าเด้อ
โอ้ยอยากกินด้วยจังเลย
นานเขาจะทำเผื่อพูดแล้ว เอา
มาเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องมาเด็ดฟินฟินมื้อนี้สิบ่ค่อยเสียงดังเพราะว่ามีมีแม่ยิ่งอันคนบ้านพื้นที่เพิ่นเข้ามานั่งอยู่ใกล้ๆนี่แหละบ่อยากรบกวนเพิ่น
ก็เสียง
ขนาดบ่ดังก็แตกสวดๆอยู่สองคนพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้เพราะว่าหยังเฮาบ่ต้องแข่งกับ ลมบ่ต้องแข่งกับคลื่น
อืม
ลมนิ่งมากพ่อแม่พี่น้องสาธุให้เป็นจังซี่จักสามเดือนเด้อเทวดาฟ้าดินเอ้ย
ว้าย
แพทย์กระจอยนี่สิจัดเต็มให้สิสิอยู่ริมทะเลนี่ล่ะสิบ่ไปไสจนกว่าเห็ดสิออก
นั่ง
สินั่งอยู่ริมทะเลนี่ล่ะเก็บผัก
บัดเทนี้ ช่วยเฮ็ดสิออกพ่อแม่พี่น้องได้นั่งอยู่ริมทะเลก็สิเห็นแต่แขวได้บัดเทนี้
<laughs>
<laughs> ปกติก็เขียวอยู่แล้วพ่อแม่พี่น้องช่วยที่ได้เก็บเห็ดนั่ง
ไว้
ตากแดดเก็บผักนี่ผักก็เขียว
เอี่ยเบ้าใส่น้องบ่เขียวนี่
<laughs> สิแม่นน้องละลาย
ไว้จะได้ <laughs> เฮ้ยบ่ได้แท้เอี่ยลักดาน้องพี่น้องเอ้ยเอี่ยจังไดจังลักดาน้องทางอ้อมเขียวเพิ่นว่า
<laughs> บ่ได้รักตา
น้องเจ้านี่เขียวเอาเขียวเอาเขามาอยู่เมืองนอกเขามาอยู่กรุงเทพเมืองนา
เขียวเขียว โอ้ว่าสันน้องก็ได้
เขาขาวออกขาวออกน้องสาวเจ้านี่เขียวเอาเขียวเอา เขียวเขาเขียวเขา <laughs> โอ้ยฟินค่ะพี่น้อง
ถ้าเอาไปเฮ็ด อัน
สุดยอดไปเลยนะจ๊ะ
ผมเหมือนอบชีสเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง
ถ่ายรูปสวยๆ
จังได้กระเทียมแต่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งต้องติดตามเมนูอาหารเด้อจ้าเด้อ
ผักข้าวหลายค่ะพี่น้องจ๋า
ที่ภาพเด็กก็ย่อก็บอกว่าสิ่งที่ บวกคือเจ้าของนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง ฟังเสียงฮักกระดังเปาะเปาะเปาะขึ้นคือผักกวางตุ้งเฮาล่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ
แมนจ้า
เบิ่งฟังอันนี้เอา
ละอ่อน ผักกวางตุ้งมันบ่มีให้เก็บแล้วจ้า
บ่มีแล้วเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้อง
หมดแล้ว
มื้อนี้ มื้อนี้ก่อนสิออกมาหานั่นขับรถออกมาปากทางกัน เจ้าอันเจ้าของสวนเพิ่นรอนะสิบอกให้ลืมบอกสู่ฟังว่าเจ้าของ
สวนใดสวนที่เพิ่นเสียนี่น่ะบ่
บ่สวนนั่นอยู่หน้าโบสถ์หน้าเฮาโบสถ์เฮานั่น
อ๋ออันเราสวนน่ะเพิ่นมาไถละไป
ย่างย่างปล่อยทิ้งไว้นั่นล่ะตัวแล้วตัวอีก
โอ้ย หูสิไปเก็บอีก
แต่ว่ามันกับมันก็ว่าเป็นตะเก็บแล้วมันจะแก่แล้ว
มันบ่งาม มันแก่แล้วเก็บบ่ได้แล้ว
แล้วเมื่อนั้นก็ดอกมันก็บานก็แห้งแล้ว
แม่น โอ้ยกินหลายแล้วกวางตุ้งอ่ะ
ที่จริงกันบ่ติดว่าสิมาเก็บผักกับน้องนะ
เป็นหยัง
น้องก็สิไปไถนาฮุดกับอ้ายเพิ่นนั่นแหละ
โอ้ยแล้วรอค่ะกว่าที่ใหญ่
วาย
อุ้ย
บ่ได้เฮ็ดตืดปืดคืออยู่บ้านเฮาเด้อว่า
วายเพิ่นว่าเสียงสูงทันทีเขาถามมารอค่ะว่าเอื้อยเสียงสูงอุ้ยเพิ่นว่า
วายขึ้นเสียงทันทีแล้วยืนยันผู้เดียวเสียงเพิ่น
เห็นผู้ชายแล้วเสียงสูงเลยนะ
วาย ทำได้หลายเสียงผู้แล้ว
ว้าย
เวลาเจอผู้ชายแล้วก็ทำได้หลายเสียงเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เอื้อยเบิ่งน้องฟินบ่จ้ะ
โอ้เจ้าคือได้จัดคักจัดตักจัดเต็มจัดอันแจบใช่ปะ
ข่อยผู้ใดมาปูสารให้ข่อยข่อยก็บ่ฮู้ นี่พี่น้องเราก็คือแล้วก็กินผัดผัดมื้อนั้นจะมันแซ่บแซ่บบ่เอื้อยมื้อนั้น
แซ่บสุดยอดค่ะ
แซ่บเนาะ
พอเขาไปที่ทำงานคุณแล้วพัดพัก
แบบว่า แล้วเราเราเข้ากันกับน้ำมันหอยคักเนาะไม่ต้องไปใส่กุ้งไม่ต้องไปใส่หมูอะไรเลย
แม่
ผัดแต่ผักนี่แซ่บ
ไปแน่ย่านจอย
โอ้ย
ย่านขาดวิตามินหมู
บ่อยากกินแต่ผัก
อื
แล้ว สิเสื้อบ่พี่น้องแล้วแพทย์ผัดขึ้นมื้อนั้น
ม
ลูกชายหน่อยนี่เขาไล่แพทย์ก็กินนี่เขาไล่กินแซ่บแพทย์ว่าอัน แพทย์ว่าทีแรกเธอสิกินข้าวเว้นบ่ว่าซั่นแฟนแพทย์ก็กินมีหยังก็เลยว่าผัดผักแพทย์ตักไปให้เล่า
เออ
บัดที่นี่ แล้วก็แล้วนิโคล่าล่ะก็เลยว่าฉันบ่มั่นใจว่าเขาสิกินได้บ่บัดนี้แฟนแพทแล้วเลยเอาที่เล่าที่แพทตักไปให้เล่าน่ะให้ลูกซิม
อืม
ที่แพทพัดมื้อนั้นล่ะพี่น้อง ให้เพิ่นซิมกินเสยพี่น้องถามว่าเป็นยังไงนิโคล่าแซ่บได้ล่ะว่าซั่นฮึลูกขอยกินเกลี้ยงจาน <laughs> ตักให้พ่อลูกกินเหลือหน่อยนึงน้องบอลก็มาตักเหลือหน่อยนึงก็เลยเอาให้พ่อพ่อก็ได้กินซ้ำนั่นล่ะเบิดที่แพทส่งรูปให้พี่เบิ่งมื้อนั้น
<laughs> อ๋อ
จ้ะกิน เกลี้ยงกันเบิดผัดใส่ไข่กับผัดน้ำมันหอยจะมันแซ่บคัก
ว้ายบ้านนั้นก็ผัดใส่หมูสับพุ่นแหล้ว
จะมันเล่าคัก
โอ้เนาะบ้านนี้ชอบเนื้อ <laughs>
โอ้ ย
อันมื้อนั้นก็ต้มจืดมอนสิบลิตรน่ะก็กินอยู่สามคนพ่อแม่ลูกเบิดนั่นล่ะ
แซ่บคักเนาะ
เฮ้ยแซ่บคักหลายพี่ใจ
ต้มจืดก็จะมันแซ่บเฮ้ย
กรอบๆซะละโอ้ยกินกินแซ่บ
โถโถ ดงนี่ถ้าเราบ่แก่ถิ่มเขาสิได้เก็บอยู่สามเดือน <laughs> เดี๋ยวเราก็แก่
วายบ่ว่านั่น นะ
สรุปเพิ่นเป็นผักที่มีอยู่ในหนังสือนำเนาะเพราะว่าเอื้อยเพิ่นว่ามันซื้ออีหยังซื้ออีหยัง
แม่นจ้ะ พระเจ้าน่ะส่งซื้อมาให้เรียบร้อยพุ่นละพ่อแม่พี่น้องจอยแห่งบ่จำซื่อๆนี่
เอื้อยเพิ่นก็อันเฮ็ดคลิปวิดีโอเพิ่นก็อยู่เดนมาร์กคือกันจ้ะ กินได้เป็นผักที่กินได้และอร่อยด้วย ถ้าถามว่ารสชาติเนี่ยแทนผักบุ้งของเราได้เลยนะจ๊ะพี่น้องได้เลยค่ะ ถ้าเปรียบเทียบเนาะ
ที่ปันในคันที่กินมันไปซื้อผักบุ้งกับแพงๆมาเอานี่ไปผัด
มาเอานี่ไปผัดเด้อพี่น้องพี่น้องพ่อแม่พี่น้องที่อยู่เดนมาร์กนี่เด้อจ้ะเด้อให้เบิ่งเพิ่นสิอยู่ลักษณะจั่งซี้เพิ่นสิอยู่ในทะเลเด้อจ้ะ
ว่า
ถ้าสิไปซื้อผักบุ้งให้มาเก็บผักอันนี้ไปกินแนะนำคือ
กันสิไปซื้อผักบุ้งอย่าไปซื้อเด็ดขาดแนะนำให้มาเก็บผักอันนี้ไปกินเลย
อืม คือไอ้จอยบ้านล่ะ
บ่ต้องไปซื้อเลยผักบุ้ง
บอบอบอ ตัวนี้อร่อยกว่านะ
ตัวนี้อร่อยกว่าจิ้มจุ่มกระแซบหมูกระทะกระแซบเบิด
ไว้
ยืนยันเลยจ้ะว่าแซ่บอีหลี
เพราะว่ากินมาแล้ววะติ
เพราะว่ากินมาแล้ว
<laughs> มื้อนั้นข้าแต่โซขี่แขวกันข้าแต่มวน บ่ได้บอกว่าเอื้อยเอาแม่ข่อยทายเจ้ามาทายบ่ว่าภาษาข่อยสิกินคักๆบ่ทายซ้ำพี่น้อง แล้ว
ไม่ได้
แล้วข้าแต่กิน แล้วว่าอันจัดเต็มเลยว่าซั่น <laughs> อันกลัวเพิ่นสิมาหอดเนาะ สามทุ่มพุ่นน่ะ
สามทุ่มมาแล้วก็เฮ็ดงานก่อสร้างอยู่เนาะ
เพิ่นเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่นำไอ้
นึกว่าได้ผัวฝรั่งก็สิได้เป็นคุณนายบ่แม่นไปเฮ็ดผัวพาเฮ็ดงานก่อสร้าง
งานก่อสร้างอะไรดีเอ้ยเอ้ยเฮาสิได้บ่ต้องไปจ้างไผ ทำเอง ทำเองอยู่เอง
ทำเองอยู่เองนักเลง
พอ หัวดึงข้างหลังข้างโคนเราเนี่ยได้เรากรอบค่ะ เก็บข้าวเดียวกับม้วนผักม้วนแหน่เนาะโอ้ยโอ้โอ้โอ้ ยับเข้ามายับเข้ามาพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ล่ะ ฟินมากอยากบอกให้รู้พี่น้องเอ้ย ฟินคักฟินแน่ เก็บไปเมื่อนานพักที่เก็บเก็บร่วมกันที่ว่าพ่อแม่พี่น้องเห็นน่ะ ไม่มีกินแล้วพี่น้องแพทให้น้องแล้วก็ฝากไว้ให้เอื้อย คนหูจักอยู่เมืองที่น้องอยู่ไปแล้วเรียบร้อยเพราะว่า ทางเพิ่นน่ะบ่มีอีหลีจ้ะไม่มีนะคะไม่มีจ้ะ เพราะว่ามันเป็นทะเลทรายแบบ
นั่นที่เก็บไป
เป็นแปลนทรายละเอียดบ่แม่นทรายคูขาแบบบ่แม่นทะเลจังซี่
คนละนิดละหน่อยมันบ่พอกู
มันเลยบ่มีอีหยังบ่มันบ่มีบักเฮิงบักหอยผักหยังบ่มีเลย น้องสาวแพทว่า ค่อยๆยับจ้ะพี่น้องบักหอยตำ บักหอยตำมาแล้ว <laughs> คุณน่ะว้ายสุดยอดบ่จ้ะพี่น้อง
กินแล้วไม่ผิดหวังกินแล้วหลงรัก
สุดยอดเนาะงามค่ะ ก็น้องบอกแล้วอย่าให้รู้นะว่าเธอกินได้ น้องจะพามาจัดจัดจริงๆพี่น้องจัดเต็ม
แล้วเธอ ถ้าฉันกินผู้ชายติดใจฉันจะไม่กลับไปกินผู้หญิงอีก
ว้ายอย่าไปว่าของสันเพิ่นสิเสียใจ
<laughs> เว้าลวดอยู่ในปลาผักบุ้งอันปลาผักบุ้งว่าอันนี้ปลาผู้ชายเว้าได้
แล้วมียิ่งแล้วก็มีอยู่ไหน
อีอยู่บ่ได้ยินดอกผู้ชายกบเกลื่อนหมดแล้ว
<laughs> นี่เพิ่นเว้าถึงต้นนี้พี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นได้กินต้นนี้แล้วเพิ่นลืมต้นนี้เลยเพิ่นว่า แต่อันอันผักชนิดเดียวกันจ้ะแต่ว่ามันเป็นตัวผู้กับตัวเมียจ้ะ
แซ่บ นี่
กินแล้วรสชาติเหมือนกัน
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แต่ว่า
บวกขนาด
แต่ว่า ความกรอบความกรอบ ท่านเด็ดจังสีฟังเด้อนี่ฟัง ใบเราจะกรอบ ใบตัวเมียกรอบใบตัวผู้จะกรอบหน่อยกว่าแต่ว่าลำต้นของตัวผู้นี่อร่อยกรอบมากแต่ว่าลำต้นและก้านของตัวเมียนี่จะหยาบ
พี่น้องถ้าติดตามมัน
พี่น้อง
คลิปต่อไปที่จอยเซ็นกับเขาเบิ่งนะจ้าเด้อ จอยจะไปประกอบอาหารอะไรมั่ง
รอกินด้วยกันและรอชิมนะจ๊ะ
ค่ะค่ะ สาวบอกค่อยๆนี่พ่อแม่พี่น้อง
ได้ยินอยู่เด้อพอที่ เราทำทาซึม
ขนาดซิมเนี่ย มันยังได้ยินอยู่น่ะ
รอชิมด้วยกันจ้ะ <laughs> จะเอื่อยสิหายบ่หายน้องว่าสิซิมแล้วพี่น้องจ้ะ
โอ้ยเก็บแล้วจะแม่นงาม
งาม คอยสิโอ้ยถ้าคอยบ่ว่ามืดนี่คอยตอนนี้นี่หูบ่จักโมงแล้วพี่น้องหกโมงสิทุ่มแล้วได้นี่ หกโมงกว่าจะทุ่มแล้วจ้ะ มื้อหน้าเฮามาปิกนิกนี่เนาะเอ้ยเนาะ เอาถ่านมาหรือว่าเอาฟืนมาก็ได้เอาหม้อเก็บ เก็บหอยขึ้นมาแล้วก็ ผัดผักกินคือสิแซ่บ <laughs>
เก็บขึ้นมาจากตรงนี้ก็ต้มผัดแกงทอดใส่ตรงนี้
แม่นสอนกุ้งอิหยังไปกินมากินกุ้งก็มีนี่คันมันฮ้อนๆเขย่าเอาน้ำสาหร่ายนี่ เฮาจัดจักมือเถอะเอื้อยเอ้ย
จัดให้งานอะไรงานได้เพิ่นแล้วกันเนาะ
จ้า จัดให้น้องไงเด้อ
ค่ะ เดี๋ยวพาไปจัดใจเย็น
<laughs> พี่น้องที่นั่งแง่งอยู่นี่ก็สิแคปเอารูปแล้วก็ แล้วก็สิเอาลงหน้าปกสวยๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดูสิคะสวยแม่ใส่ตะกร้าสวยๆของเราเนี่ย ฟินกว่านี้ไม่มีอีกแล้วพี่น้อง ฟินซุมือ สอนกุ้งก็ฟิน เก็บหอยก็ฟิน จักหน่อยนี่ละเห็ดออกสิพาพ่อแม่พี่น้องบุกลุยเห็ดเลย <coughs>
เจ้าเก็บแล้วเจ้าระวังผักบุ้งบุ้งเด้อ
อะ ระวังหยัง
พี่พี่เบิ้งเจ้าเก็บเจ้าระวังบุ้งเด้อ
มันมีอยู่บ่
นี่
เอ้า เฮ้ยฉันมาเว้าให้ข่อยตกใจละบัด แพ้คือบ่เห็นจักโต
เห็นอยู่เนี่ย
บ่
เออ
บ้า
เว้าไปว่ามาพี่ไปพี่มาลืมเปิดกล้องกล้องจนดับ
เอาอีกแล้ว
ถามกันยังเล่า เก็บผักจนว่าเครื่องกระตาลืมเปิดกล้อง ต้นบ่ดับก็บ่รู้
บ้องโตใหญ่หรือโตน้อยเอ้ย
โอ้ดำดำ
บ่ ใส่แว่นตาก็แนมเห็นอยู่นะอย่าสิว่าบ่เห็นเด้อ
กินดีพ่อแม่พี่ น้องนี่มันดินด้วยนี่
หอมหอม
มันมัน
หอมคักพ่อแม่พี่น้องหอมคัก
เป็นที่เขาจะขอไป
แพทย์ว่าออมนี่ก็คือสิแซ่บสุดยอดนะคะ พอมาเมื่อแรงออมใส่หมูสามสันกินก่อนนะ
เอา
<laughs> ออมไปให้เพื่อนสาวกินดีกว่า
อัน แรกอันมือแรกกลับไปนี่ก็จะเบี้ยกันกลับเขาไปให้พ่ออ๋ออยู่
จ้าสิไปเฮ็ดหยังไปให้เล่า
ต้มข่าไก่
จ้าจ้ามีเครื่องหรอบ่
หุงข้าวมาเนี่ยเด้อคนแล้ว
ได้เลยค่ะ
มันจะได้ร่วมด้วยช่วยกันมายังดอก
ได้เลยค่ะ
มาจากกันเอาเขามาจากสองถุงเลยนะ
สองถุงบ่
ค่ะ
โอเค <laughs> พี่บ้ามานั่งยิ้มใส่ผักอยู่สองคนวิ ไม่ไงนั่นแล้วก็นั่งบ่ปากบ่เว้าแล้วก็บ่ยางมาถามเฮาเนาะเฮาอยากอธิบาย น่าสิถามว่าเธอเก็บหยัง
ที่มันเพิ่งอยากอธิบาย
อยากอธิบายคักเด้อยากเบ้านะเขา สำเนียงและ accent ไม่ให้แต่ใจรักเพิ่นได้เพิ่น คักบ่ เนี่ย
อีจังได
ข่อยอยากเว้านำเจ้าแห้งแห้งเจ้าก็บ่ถามข่อย โอ้ยแมงวันเกือบบินเข้า รูจมูก โอ้ยพี่น้องเจ็บเติบอยู่เด้อ อย่าสิว่าแพทย์นางฟินคักฟินคักฟินแน่แต่ว่าเจ็บ เจ็บตูด เห็นบ่แดดซองพี่น้องต้องใส่แว่นตานะคะไม่งั้นเดี๋ยวสายตาเสียจ้ะ <laughs> เว้าละเว้าแล้วก็อยากหัวตะของบัดนี้ เคยมีบ่บัดนี้ เมื่อเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้ เอาให้เต็มที่
ลองมีเรากี่เพลง
ลอง <laughs> ลองอีกแล้ว <laughs> เอื้อยก็เอื้อยก็จอบแต่สิแซวน้องเนาะว่าให้น้องลองแหน่ลองบ่จบก็สร้างแล้วถอให้เราลองไปซะ
โอเคโอเคอร่อย
ให้เราลองไปเราลองบ่จบก็สร้างเรา
เดินจากรักเดินบ้านเกิด
<laughs>
ถ้าเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้
เอา
พ่อแม่พี่น้อง ฉันน้องร้องจบเป็นมือได้กันมือนั่นเจ้าที่ร้องได้อยู่หรอก
<laughs> ตราบใดที่น้องร้องไม่จบเอื้อยก็ร้องไม่ได้ใช่ไหม
บ่ นี่ก็คือเอาล่างขาด มื้อนี้เอาเสือมาคือคือเสือบ่ได้ใส่ได้มื้อนี้ฮ้อน
อันอันนี้เพิ่นก็แตกได้นี่นี่นี่เป็นยอดเป็นยอดที่เฮาเก็บไปแล้วนี่เพิ่นแตกขึ้นมานี่เพิ่นเด็ดเอาแหนงจากที่เพิ่นที่ที่เฮาเก็บไปมื้อนั้นนี่ห้อยเก็บ แตกจ้ะแล้วแตกขึ้นมา โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วนอนมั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 นเป็นอันนั้นเพิ่นเป็นโตนาง นี่พี่น้องนี่เห็นบ่นาง นางเพิ่นแพทแพทจะบ่เอาเด้อตัวนี้เพิ่นสิให้เพิ่นอืมเพิ่นสิไปเป็นผีเสื้อน่ะนะเรื่องของเรื่องอ่ะ
อืม
เออมันจะสิเว้าอิหยังสิว่า
มันจะเป็นเม็ดเป็นหมากคือได้พ่อแม่พี่น้องมาซอด
กำลัง กำลังนึกถึงเพลง ว่าสิร้องเพลงอ่า เพลงอีหยังน้อนี่เนาะ
เออกระบุงนึงแหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเข้าเก็บแล้ว สิพาทายเบิ่งได้บ่ถึงจะได้
น้องยังฟินอยู่เลย
เก็บไปโหลดน้องเก็บไปโหลดน้องไปโหลดเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้อง
จ้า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 น้องกำลังนึกซื้อเพลงอยู่ว่าเพลงอะไร
ตาลองปะ
บอกำลังเพลงใหม่อันนี้เพลงใหม่เพลงเก่าพันจบสิเริ่มเพลงใหม่แล้ว
เพลงเพลงเก่าก็ร้องบ่จบ
<laughs>
เริ่มเพลงใหม่ขึ้นมาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอนึกเพลงก่อนเพลงของอันนั้นนะแม่ แจ็คนะแม่
ไว้
เออ เพลงหยังเนาะที่เพลงเพิ่นดังๆนะแม่
มีฟังมีของเจ็บของตอนขึ้นขึ้นมา
มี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  อัน โอ้ตายแล้วนึกไม่ออกอีกแล้ว นึกไม่ออกอีกแล้ว
เหมือนกับปูกับปู ล้วน
ที่เพิ่นร้องว่าอีหยังอ่ะแหน่ อัน อีหยังน้อ
เอามาเบิ่งบ่
ที่เพิ่นว่าว่านแหอันอันอีหยังอัน
ล่าไปแล้วเบิ่งแล้ว
วันแหลงดังก็รักใจนางไว้บ่ได้ ดีปันใดเฮ็ดปันใดเจ้าก็บ่หัวซา ฮึดอกจำได้แค่ท่อนนี้ เพลงอีหยังน้อพี่น้องผู้ใดหูคอมเมนต์มาบอกไงเด้อ ได้ท่อนนี้ท่อนเดียวอีหลีจ้ะพี่น้องจ๋าขอโทษหลายๆเด้อ
ว่าว่าว่าสิว่าสิลาไปว่าสิเศร้าเก็บมันเหลือบไม่เห็นก่อนนี่ เหลือบเหลือบไม่เห็นผู้ชายไอ้ ตรงมุมนี้น่ะ
ผู้ชายพายเรือเหรอ
ผู้ชายนั่งตรงมุมอยู่นี่แหละ
พ่อแล้วน้องกับพ่อแล้วพี่ยันละเอียด น้องก็พอแล้ว
บ่ออกจากป่าจากตรงกัน
ไว้
ผู้ชายก็สิเก็บเอาอยู่นี่ล่ะ
เก็บเอาอยู่นี่แล้ว
เดี๋ยวเขาก็พ่อเสีย
โอ้ยฟินแห้งพี่น้องเลยพุ่นนะ
หลายจังเลย
หลายหลายพุ่นนะ นี่เห็นบ่นี่ ของอันแจ็คน้องแจ็คอัน
มันอยู่ไกลคันมันส่งกันของถึงมือเดียวเด้อ พวกเจ้าได้โตเขียวแน่ละแต่มึง
<laughs> เออ พี่น้องแพทนึกซื้อเพลง
เพื่อสิส่งไปฮอดมันก็สิเน่าสิเละแม่พี่น้องเลย
ของน้องคนนั้นที่เพิ่นร้องเพลง
แล้วพวกเจ้าต้องเอาเม็ดมันหลุดมันมีเม็ดเด้อ
ดังดังเพลงเพิ่น นึก
น้ำพริก
<laughs>
ก็เดี๋ยว
คันคันได้คันได้เริ่มต้นสิร้องเพลงใดล่ะก็ถ้านึกบ่ออกนี่ค่าอยู่นี่ล่ะเฮ้ยนึกหลาย นี่เดี๋ยวสิให้เบิ่งห้อยที่แพทกับพี่จอยเก็บไปมื้อนั้นเด้อจ้ะเด้อ นี่นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่
ไม่ใช่
นี่
มันแจกสร้างได้ไหม
แม่นบ่ซาสวยเอ้ยสวยนี่นี่แม่งก็มีมื้อนั้นมื้อนั้นแพทกับพี่จอยเก็บอยู่ย่อมแพทเก็บอยู่ย่อมนั่นนี่นี่ห้อยที่แพทกับพี่จอยเก็บไป เพื่อก็จะแตกขึ้นมาใหม่นี่นี่ห้อยที่เฮานี่เห็นบ่ห้อยที่เฮาเก็บไปนี่ นี่แล้วก็แตกขึ้นมาจังซี่จ้ะ
ลบคูณหารแล้วย่านบ่พ่อเก็บเอาอีก
เก็บเอา <laughs> บวกลบคูณหารย่านไม่พอเก็บเอาอีก
ลบคูณหารแล้วว่าย่านบ่คู่กัน
โอเคเก็บเลยเอี้ยจ้ะ
มันแซ่บก็เลยได้กินแล้วติดใจ
วาย โอ้ยติดใจก็สิให้แต่เฮามาเก็บเลยบัดนี้
ไปบ่พามาเก็บแล้วย่านลูกปลาเนี่ย
ความลับนะจ๊ะบัดนี้ บอบอ
บ่พามาเด้อ
เออบอเดี๋ยวเก็บเองเดี๋ยวเก็บไปให้เอง
เดี๋ยวเก็บไปให้เองละ บ่ต้องลำบากขนาดนั้น
บ่ต้องบ่ต้องย่านเมีย
บ่บ่บ่
ย่านหมู่เมีย
ใหญ่
หักหมู่เถอะเด้
ของงานใด
เอ้ยสวยหักหมู่คัก
ก็เลยมาเก็บดอก
อือฮึ
เขาอยากมาเก็บมาเอาไก่ไปแล้วอัน นั่นเขาก็เฮ็ดงานอยู่
เวลาบ่จบกัน
เอางานมันบ่เวลา
เสาร์อาทิตย์เขาก็เป็นเวลาครอบครัวเขา เขาก็เลยบ่ได้มานะเฮาจักเทื่อ <laughs> บ่ได้แท้อยากเขามาเก็บ <laughs> เว้าหยอกของหัวเด้อพี่น้อง ผู้ใดสิมาเก็บนี่มาเก็บโหลด <laughs> พี่จอยแล้วบอกมวนๆพากันเว้ามวนๆนี่ตัวเมียแล้วก็ใหญ่เติบไปนั่นนี่มื้อนั้นบ่ค่อยใหญ่มื้อนี้ใหญ่คักพุ่นนะ เฮ้ยงามคัก
ว่าฮักหมู่บ่อยากให้หมู่ลำบาก เอาละเอาละพอแล้วพออีหลีพอแล้ว
พ่ออีหลีบ่ คือจะมีแต่หยอดใหญ่ๆงามๆแต่
กำลังลงขึ้นมาแล้ว เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าได้กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม
ไป แพทย์กับสิพาพ่อแม่พี่น้องเมื่อคือกันละจะเอื้อยจบคลิปแล้วน้องก็จะจบคือกันเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า
กำลังใจที่มีให้จอย จอยทุกใจทุกคนน้องก็ได้ จากน้องกำลังผู้หนึ่งเพิ่นกำลังอันนั่งโอ้ยซอยเก็บผัก
จ้า น้องก็
หน่อย
น้องก็จบคลิปแล้วคือกันแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้เอื้อยสองเอื้อยน้องให้ห้าปลาแตกนี่ไปรัวๆเด้อพี่น้องเด้อกดติดตาม กดกระดิ่งไว้เลย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะจ๊ะ จะได้เด้งขึ้นมาเลยจ้ะพี่น้องจ๋ารับรองมวลมันห้ากับสองคนเอื่อยน้องนี่มวลคักมวลแน่นะจ๊ะเนาะ ค่ายเขียดค่ายเหงาไปน้ำกัน ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์เช่นเคยจ้ะ รักนะจุ๊บจุ๊บสวัสดีจ้ะจากลาไปด้วยผักสวยๆเนาะนี่ ผักก็สวยคนก็สวยเหมือนพี่น้องบอกสวยและยังใจดีอีก บวกลบคูณหาร เก็บไปฝากเพื่อน <laughs> คุณนะบ๊ายบายค่ะเอี้ยจ้า
ม่วนตีโค้งเร็วบ่ได้เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิหงายหลังลงแค่ไปละจ้าบ๊ายบายค่ะ
อันนี้ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้า
ทาทาบ๊ายบาย อันนี้นี่คือหอยเราเก็บเอง เยอะมากไปไปพ่อพี่น้องไปแล้วอีหลีไปแล้วจริงๆไปแล้วอีหลีจริงๆแต่ก็ยังเก็บอยู่ไปเอื้อยปะ
ไปแล้วอีหลี
ก็ยังเจ็บอยู่คือเก่ารักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้า